ในฐานะที่ครูเป็นครูประจำชั้นของห้องนี้ ครูรู้สึกภูมิใจในตัวนักเรียนทุกคนมากค่ะ โดยเฉพาะมิวกี้ หนูเหรอคะครู ใช่สิจ้ามิวกี้ เธอได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งของสายชั้นเลยนะ รู้ตัวหรือเปล่า เรียนดีจนครูแต่ละวิชาชมไม่หยุดปากเลย ขอบคุณค่ะครู อานักเรียนทุกคนปรบมือให้เพื่อนหน่อยแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ หมั่นไส้ยายมิวกี้ เธอคิดเหมือนฉันเลยอะฉันก็หมั่นไส้มันมากๆ คนอะไรก็ไม่รู้ เรียนก็เก่ง บ้านก็รวย แถมยังเป็นที่รักของเพื่อนๆและคุณครู ตัดภาพมาที่พวกเราสองคนสิ นอกจากจะเรียนท้ายแถวแล้วยังไม่มีใครคบอีก ยิ่งคิดฉันก็ยิ่งโมโห ฉันเกลียดมันอะ เฮ้ยนางมิวกี้มันเดินมานู่นแล้ว พวกเธอคุยอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะ ไม่มีอะไรหรอก พวกเราก็คุยไปเรื่อยอะเธอมีอะไรหรือเปล่ามิวกี้ ฉันเห็นพวกเธอสองคนสอบไม่ผ่านหลายวิชาเลย ฉันก็เลยเป็นห่วงอยากจะให้เพื่อนๆสอบผ่านไปด้วยกัน พวกเธออยากให้ฉันช่วยอะไรไหม เรื่องเรียนฉันช่วยได้หมดเลย นางมิวกี้มันคิดว่าพวกเราเรียนไม่เก่งเหรอเนี่ย ถึงจะมาติวให้อะนั่นสิฉันก็ว่า แต่เราแกล้งยอมๆมันไปก่อนให้มันตายใจ พอได้จังหวะเราค่อยกำจัดมัน ว่าไงจ้าพวกเธอสองคนอยากให้ฉันช่วยไหม พวกเราเกรงใจอ่ะ ไม่ต้องเกรงใจหรอก พวกเราเป็นเพื่อนกันนี่ ฉันยินดีช่วยเหลือเพื่อนทุกคน ที่อย่างนั้นพวกเราก็อยากสนิทกับเธอให้มากขึ้นนะ เธอทำอะไรพวกเราก็อยากทำด้วย จะได้เก่งเหมือนเธอไง จริงๆแล้วฉันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ฉันอยากติวหนังสือให้เพื่อนจริง ๆ นี่คือสรุปทุกวิชาเลย ฉันเอาให้พวกเธอนะ พวกเราสองคนตีสนิทกับมิวกี้ จนมิวกี้คิดว่าพวกเราเป็นเพื่อนแท้ จะว่าไปนางมิวกี้เนี่ยมันเก่งแต่เรื่องเรียนนะ ส่วนเรื่องอื่นมันโง่โง่ยิ่งมิวกี้ไว้ใจพวกเรามากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งหักหลังมิวกี้ได้ง่ายขึ้น ฉันคิดวิธีกำจัดนางมิวกี้ออกแล้ว วิธีอะไรหรอ ในเมื่อนางมิวกี้มันเป็นคนดังของโรงเรียน เราก็ใช้ความดังของมันนี่แหละให้เป็นประโยชน์ทำให้มันอับอายผู้คนจนไม่กล้ามาโรงเรียนไปเลย แล้วเธอจะทำยังไงอะเอาหูมานี่ฉันจะกระซิบ มิวกี้เธอจะไปเข้าห้องน้ำเหรอ ใช่แล้ว อุ๊ย ฉันก็ปวดฉี่พอดีเลย ถ้าอย่างนั้นฉันขอไปด้วยสิ ฉันก็ปวดเหมือนกัน งั้นฉันขอไปด้วยนะ ได้สิ ไปเข้าห้องน้ำด้วยกันหลายๆ คน ฉันก็อุ่นใจดี นางมิวกี้มันเข้าห้องน้ำไปแล้ว ฉันจะเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปตอนมันกำลังฉี่นี่แหละ รับรองมันอายแน่ๆที่มีคลิปหลุดแบบนี้ออกมา ดีนะที่ประตูมันมีรู ฉันจะได้แอบถ่าย สมน้ำหน้านางมิวกี้นะ โดนแอบถ่ายยังไม่รู้ตัวอีก <laughs> ทำไมวันนี้คนในโรงเรียนมองฉันแปลกๆเนี่ย มิวกี้เธอไม่รู้ตัวจริงๆหรอว่าตัวเองมีคลิปหลุดตอนเข้าห้องน้ำอ่ะ จริงหรอเป็นไปได้ยังไง พวกเราแอบถ่ายคลิปเธอตอนที่เธอกำลังเข้าห้องน้ำแล้วส่งคลิปนี้ให้คนอื่น ส่วนคนอื่นๆ ก็ส่งต่อกันไปเรื่อยๆจนทั่วทุกคนในโรงเรียน <laughs> ทำไมพวกเธอถึงทำกับฉันแบบนี้ เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ ก็พวกเราหมั่นไส้เธอน่ะสิ ไม่ว่าเธอจะทำอะไรก็ดีไปหมด ได้รับความสนใจจากคนอื่นมากมาย และพวกฉันไม่เคยคิดจะเป็นเพื่อนกับเธอ ทุกอย่างคือการเสแสร้ง เธอมันโง่เองที่เชื่อใจพวกเรา แบบนี้ฉันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ ฉันจะไม่ถือโทษโกรธเคืองอะไรพวกเธอทั้งนั้น แต่ฉันคิดว่าสิ่งที่พวกเธอทำกับฉัน วันหนึ่งพวกเธอจะได้รับกรรม ฉันงงกับยาย ฉันงงกับยายมิวกี้จังเลย ขนาดพวกเราปล่อยคลิปมันตอนมันเข้าห้องน้ำมันยังมาโรงเรียนได้หน้าตาเฉยทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้เนี่ย มันไม่อายผู้คนในโรงเรียนเลยหรือไง นั่นสิ ฉันก็ว่า แรกๆก็เป็นที่ซุบซิบนินทาของคนในโรงเรียนอยู่หรอกนะ แต่ตอนนี้ทุกคนไม่สนใจและ บางคนกลับเห็นอกเห็นใจยายมิวกี้มากกว่าเดิม แสดงว่าสิ่งที่เราทำมันยังไม่รุนแรงมากพอ มันถึงกำจัดยายมิวกี้ไม่ได้ไง เราจะทำยังไงดีเนี่ย ฉันเหม็นขี้หน้ายายมิวกี้มากเลย ฉันอยากจะไล่มันไปให้พ้นๆทาง ฉันก็เกลียดมันจนเข้ากระดูกดำแล้วเนี่ย แต่ฉันว่าการจะเข้าหามิวกี้ครั้งเนี้ยไม่ได้ง่ายเหมือนครั้งก่อนนะ มันรู้แล้วไงว่าพวกเราเกลียดมันขนาดไหน แต่เธออย่าลืมนะว่านางมิวกี้มันเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา ถ้าเราลองขอโทษมันทำดีกับมันสักหน่อย ไม่แน่มันอาจจะใจอ่อนก็ได้ พอได้โอกาสแล้วเราก็ค่อยหาทางกำจัดมันใหม่ ก็จริงอย่างที่เธอว่านะ ถ้าอย่างนั้นเราลองไปขอโทษนางมิวกี้กัน มิวกี้เธอว่างคุยกับพวกเราไหม พวกเธอมีอะไรหรือเปล่า เธอให้อภัยพวกเรานะมิวกี้ ฉันให้อภัยพวกเธอ หมายความว่าพวกเรากลับมาเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม เพื่อนในที่เนี้ยหมายถึงเพื่อนมนุษย์ ฉันเป็นเพื่อนกับทุกคนอยู่แล้ว แต่ถ้าจะให้ฉันสนิทและเชื่อใจพวกเธอแบบเมื่อก่อน ฉันคงทำไม่ได้หรอกนะ ฉันขอตัวก่อนละกัน ทำเป็นเล่นตัว ฉันคิดออกแล้วว่าเราจะจัดการมิวกี้ยังไงต่อดี นี่พวกนายสองคนน่ะ ว่าไงจะสองสาวมีเรื่องอะไรหรือเปล่า มาหานักเลงอย่างพวกฉันถึงที่เลย ฉันได้ยินข่าวว่าพวกนายอ่ะชอบมิวกี้มากใช่ไหม ใช่แล้วทำไมอ่ะ ถึงพวกเราจะชอบมิวกี้แต่มิวกี้ก็ไม่ชอบพวกเราอยู่ดี พวกเรามีวิธีช่วยให้พวกนายได้ใกล้ชิดกับมิวกี้นะ วิธีอะไรอ่ะ พวกฉันจะหลอกล่อมิวกี้มาให้พวกนายสองคน พวกนายเตรียมตัวไว้ให้ดี อยากทำอะไรมิวกี้ก็ทำเลย แต่มีข้อแม้ว่าพวกนายต้องถ่ายคลิป สิบแปด บวกของมิวกี้ เราไปโพสต์ลงเว็บ สิบแปด บวก เอางั้นเลยเหรอ น่าน่าทำไปเถอะน่านางมิวกี้มันใจดีจะตาย ไม่ว่าจะทำอะไรมันร้ายแรงแค่ไหน มันก็ให้อภัยคนอื่นหมดนั่นแหละ พวกนายจะทำหรือไม่ทำ ฉันทำ งั้นฉันก็เอาด้วย มิวกี้เธอช่วยไปที่ที่หนึ่งกับพวกเราได้ไหม ที่ไหนหรอ บ้านของเพื่อนฉันเอง ทำไมฉันต้องไปด้วยล่ะ ก็เพื่อนคนนี้เขาเครียดเรื่องเรียน เครียดแบบอยากจะตายเลยนะ ฉันพยายามปลอบแล้วปลอบอีก แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ฉันเห็นว่าเธอใจดี เป็นผู้ฟังที่ดี แล้วก็ให้กำลังใจคนอื่นเก่ง ก็เลยคิดว่าเธอน่าจะช่วยปลอบใจเขาได้ คือฉัน งั้นก็ได้ ค่ะแม่ ฮะ จริงเหรอคะแม่ ค่ะค่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูรีบกลับเดี๋ยวนี้เลย ขอโทษนะ ฉันคงไปกับพวกเธอไม่ได้แล้ว ฉันต้องรีบไปทำธุระกับแม่น่ะ เฮ้ย เกือบจะจัดการยายมิวกี้ได้อยู่แล้วเชียว ป่านเนี่ยไอ้พวกผู้ชายสองคนคงรอเกอร์ พวกนายรอไปก่อนได้ไหม รอบเนี้ยยายมิวกี้มันติดธุระ รอบหน้าพวกฉันไม่พลาดแน่ โห พวกเธอสองคนทำให้พวกฉันอารมณ์เสียเลย ไหนบอกว่าวันนี้ไง ทำไมพูดแล้วไม่เป็นคำพูดแบบนี้เนี่ย พวกฉันก็อุตส่าห์มีความหวังว่าจะได้แอมมิวกี้ เอาหน่าใจเย็นๆสิ นางมิวกี้มันไม่หนีไปไหนหรอก ยังไงมันก็ต้องเป็นของพวกนายอยู่แล้ว เดี๋ยวพวกฉันช่วยจัดการน่ะ แต่มันเสียเวลาไง เสียอารมณ์ด้วย ดูสิ พวกเราอุตส่าห์เตรียมการไว้หมดแล้ว กล้องอะไรก็พร้อม พอมิวกี้ไม่มามันเซ็งนะเว้ย งั้นพวกเธอสองคนต้องมาเป็นตัวแทนของมิวกี้แล้วแหละ พวกเราไม่สนใจมิวกี้แล้ว สนใจพวกเธอสองคนดีกว่า ฮะ อะไรนะ พวกนายพูดบ้าอะไรเนี่ย พวกเราจะเอาคลิปของพวกเธอสองคนนี่แหละ ไปโพสต์ลงเว็บ สิบแปด บวก <laughs> เป็นความคิดที่ดีกว่าเพื่อน ถ้าอย่างนั้นเรามาจัดการยายผู้หญิงสองคนนี้กัน ไม่นะอย่าทำกับพวกเราแบบนี้
มัน
นี่เลย